สำบายดีพี่น้อง <laughs> สำบายดีตอนสวยจักน้อยหนึ่งพี่น้องสวยน้อยหนึ่งบ่ได้สวยหลายดอกสำบายดีเบิดสุขุสุคนที่เขามารับชมคลิปพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ คือเก่าคือเดิมพี่น้องขึ้นโคกหาเลาะเฮ็ด สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาก็ย่างมาวิเทียงบ่ไกลปานใดแต่ก็เห็นเฮ็ดแหละพี่น้องเห็นเฮ็ดแล้วไปไปเบิ่งนำกันมันเฮ็ดหยังกันแน่ <coughs> ติดตามไป เลาะป่าคือเก่าพี่น้องนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่า ชีวิตอิสระ <laughs> บ่วุ่นวาย บ่วุ่นวายสั่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยโอ้ตอนนี้เห็นเห็ดแล้วเห็ดหยังโอ้เห็ดปวกโพนเห็ดเห็ดอัน เห็ดปวกโพนพี่น้องเอ้ย โอ้มานแต่เริ่มต้นโอ้สองดอกพี่น้องอยู่ในเพิ่นดอกหนึง เดี๋ยวพู โอ้พี่น้องเอ้ยมานแต่เริ่มต้นแท้มื้อนี้อ๋อมานมานมาน <coughs> เห็ดปวกโพนพี่น้องโอ้แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยจีตำใส่อัน น้องไม้สมน้องน้ำเห็ดถูกกินดอก ขากอยู่ได้พี่น้อง สองดอกแรกพี่น้องไป ลุยต่อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามารับส้มก็อย่าลืมน้องเอ้ย กำลังใจหนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์ หนึ่งแซ่พี่น้อง ชีวิตแบบ เรียบง่ายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่แจป่ามากับบักไมเคิลคือเก่าพี่น้อง ไอ้ไมเคิลจอมแสบนี่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ลุยต่อลุยต่อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกอยู่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็บ่ย้านดอกจากตกก็ตกเป็นเรื่องธรรมชาติของฝนพี่น้องเอ้ย ฮอดยามตกแล้วก็ตก เฮาก็สิหาลงแถวโพนนี่แหละ เอ้ายังอยู่ที่ดอกนี่อยู่ข้างนี่ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มันเปื่อยแล้วบ่จักดอกนี่นะ เฮาย้านมันเปื่อยเละแล้วโอ้ยมันเปื่อยทิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มันเน่า ฮอดป่าใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้อยากสิเงียบแหน่บ่แม่นมาเฮ็ดมาอยากหยุดออกแล้วบ่ เห็นเฮ็ดหยังพี่น้องมาเบิ่งกัน เห็ดปวกเห็ดตาโพนคือเก่าพี่น้อง นี่ ดอกยังแข็งๆงามๆเลยป้าดเด้อพี่น้อง งามหลาย มากับบักเคิลคือเก่าเลยพี่น้อง มันบ่ยอมเมื่อเด้อ นำ นำเจ้าของตลอด บรรยากาศกลางป่าพี่น้องเอ้ย เห็ดกับโอ้ บ่ค่อยเห็นปานใด เห็ดเบื่อ ว้าวมาดอกใหญ่แท้พี่น้อง ดอกเห็ดก็ว่าใหญ่แท้ เลาะไปพี่น้อง สิได้จักดอกแหละมื้อนี้นะ เลาะกันยาวๆไปโลดเบิ่งกันยาวๆไปพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่เงียบขนาดพี่น้องเอ้ยเห็ดบ่ออกบ่หรือแนวใด มิดชิลีเลย หรือเรามาสวยเกินไปสงสัย แต่เก่าเราก็เก็บแถวนี้แหละ เจ้าเขียยังคือแปลนคักแท้เนี่ย ลีแถวเหงานี่บ่ ว่าคนมาหาหลายเนาะ มันก็เลย บ่ค่อยมีปานใด นี่พี่น้องเอ้า ยังหลงเหลืออยู่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้องหลงเหลือมาแต่ไส จะเอาบ่เบิดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ยังดอกน้อย เข้ามาบ่ทันเขาเรื่องอะไรแหละ เรากันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ก็สิโค้งกลับลงเมื่อ พี่น้อง เห็นอีกเลย คันซีเมนเด้อ เนี่ยมาไกลๆว่าทรงคืออยู่พี่น้อง เอ้าแม่นอหลี นั่งหอกหมอกอยู่ใน อัน นี่ นั่งของหมอกในเงาไม้นี่พี่น้อง จะโงกขาว ดอกน้อย ดอกงามเลยพี่น้อง นี่ เจอไข่มันนี่เนาะ ไข่หนึ่ง นี่เด้ เออ คิดว่าเพิ่นเศร้าออกแล้วเพิ่นก็ยังบ่ทันเศร้าออกพี่น้องเอ้ย อย่าไปในคืนเอ้ย มีเท่านี้บ่ เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องจักสิได้บ่ได้แหละได้บ่ได้ก็สิลงให้เบิ่งดอกมื้อนี้นะได้บ่ได้ก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งอ้าวพี่น้องเห็นนี่เหรอได้บ่ได้ก็สิลงเลยเห็นนี่แหละพี่น้องดอกหนึ่งดอกจูมมันพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องจูมงามแท้นี่นะฮะมาจูมงามแท้พี่น้องงามๆเลยมีดอกเดียวนี่บ่เนาะจูมงามๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้หยังได้หลายเลยพี่น้องเห็นได้เท่านี้บ่หลายก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งไปต่อดอกพี่น้องได้จักสี่ห้าดอกก็ยังดีเติมกันเพราะว่ามามื้อนี้มันบ่มาอะลีกับเฮ็ดบ่อยากออกหลายปานใดตื่นงูพี่น้องเอ้ยเลาะมาแหละจะได้ก็สิเลาะกลับคืนพี่น้องคลิปนี้จะได้ก็ลงให้เบิ่งคือเก่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาเบิ่งก่อนแถวนี้ก็เคยเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเฮ็ดแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวว่าดอกเฮ็ดอีสางพี่น้องเอ้ยคือมันน้อยแท้เฮ็ดละโงกน้อยพี่น้องเอ้ยน้อยได้น้อยดีอีหลีมีดอกเดียวออกแต่ดอกเดียวนี่พี่น้องเอ้ยมันน้อยๆนึงมันบ่ไข่บ่ใหญ่คือเลยเฮ็ดละโงกจนออกกันแบบแต่หัวปีนะมันสิดอกใหญ่อีหลีว่าเป็นนำบางเขตเนี่ยพี่น้องบางเขตมันก็ออกดอกน้อยๆไปต่อพี่น้องเก็บไปบงละดอกสองดอกหั่นแหละส่วนหลายได้เก็บแต่บงละดอกว่าเฮ็ดละโงกแถวเขตเฮามันก็ออกบ่หลายบางเขตที่มันออกหลายเขาเจ้าไปเอาเป็นกระตาพุ่นเนาะมันเลียนกันอยู่เฮามันไกลเฮาก็เลยบ่ได้ไป เลาะไปซั่นแหละพี่น้อง เพื่อได้เก็บ ได้บ่หลายก็พอได้จี้ป่นก็ยังดี เฮ็ดแจ่วเฮ็ดก็สิคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกห่ำเลยพี่น้องเอ้ย ยังกลับเถียงบ่ฮอดอยู่ เลาะไปซอกๆแซกๆแท้เลยพี่น้อง พอสิได้เพิ่มพอได้อันนั้น พอได้ตื่มกันกะ เลาะไปเลาะมาพี่น้อง ยังอยู่ป่าอยู่เบิ่งมืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยพู้มืดฝนมาแล้ว น้ำสิแกงเลยพี่น้อง เพราะว่าเห็ดปวกน้ำแกงออกเด้ เฮาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง เฮาก็เคยเอาอยู่แต่เก่า แต่ว่าสุดนี่เห็ดละโงกออกมีแต่ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย มันบ่ม่วนปานใดเห็นดอกใหญ่ๆเนี่ยก็สองสามดอกก็คุ้มค่าเลย เคยเก็บบริเวณแถวนี้แล้ว เห็ดละโงกก็ได้ ดอกเห็ดละโงก โอ้ยได้บ่หลายมื้อนี้ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดทั้งไข่พี่น้องเอ้ยเจ็ดดอกโอ้ย เมื่อก่อนได้แจ่วอยู่ดอก จะได้ก็ขอบคุณคุณที่เข้ามารับชมนำกันพี่น้องลุ้นไปนำกันแต่ว่ามื้อนี้บ่ม่วนปานใด บ่ได้เฮ็ดหลาย บักไมเคิลนี่ก็ยังบ่ทันกลับยังแล่นเลาะอยู่แถวนี้ ไปแล้ว